คนจร คนไร้บ้าน คนเร่ร่อน เราต้องเรียกอะไร ถึงจะดีที่สุด แล้วถ้าเราต้องเป็นคนจร เราจะทำยังไง
สวัสดีค่ะ เป็นคนจรค่ะ
การไม่มีที่อยู่ เขาต้องเจอกับอะไรบ้าง ลมฝน ความร้อนของอากาศ ความชื้น ยุง การถูกมอง การถูกมองเป็นคนไร้ค่า การถูกมองข้าม การถูกรังเกียจ ถ้าเราต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ เราจะทำยังไง เราจึงจำเป็นต้องหาคำตอบ ลองไปเป็นคนจรกัน คำถามแรกที่เกิดขึ้นในวันที่ต้องเป็นคนจร ก็คือ
คนจรเขาเห็นพระอาทิตย์ขึ้น ทุกวันเลยเหรอ คนไร้บ้านนี่ก็อิสระเหมือนกันเนาะ ไปไหนก็ได้ ไปไหนดี
เราจะไปไหน เช้านี้กินอะไร เราจะไปหาข้าวได้จากที่ไหน ไปขอวัดละมั้ง เขาคงมีให้กิน หาตามที่เขาแจกอาหารเหรอ มันก็ไม่ได้มีทุกวันไหม เพิ่งจะเห็นมีตอนช่วงโควิด ไม่มีใครแจกให้คนไร้บ้านแบบนี้เลย คนไร้บ้านแทบจะไม่มีตัวตนเลยด้วยซ้ำ นอกจากเขาจะหาทาง หาเงิน
วาดรูปขายสิ ไปหาที่วาดรูปกัน
ไปขอทาน บางคนก็ทำงาน วันนี้ไปนั่งวาดรูปขาย วาดตั้งหลายรูป นั่งตั้งนาน และสุดท้าย ก็มีคนซื้อ ได้20 บาท
มีคนมาซื้อแล้วค่ะ ขอให้เขาเจริญเจริญ
ก็เลยเอาไปซื้อไอติมที่มีขนมปังกิน มันมีขนมปังจะได้อยู่ท้องหน่อย คือนั่งนานมาก กว่าจะได้นะ
ไม่รู้จะไปไหน นั่งทั้งวัน ได้20 บาท ตอนนี้คือหิวข้าวแล้วอะ ถ้าต้องมาเป็นจริงๆนี่ ไม่ง่ายเลยนะ ถึงจะมีอิสระ หิวข้าว ถึงจะทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องมีใครตาม แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว สิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือครอบครัว สงสัยอะว่าคนที่เขาเป็นน่ะเขาอยู่ได้ยังไง เฮ้ยไฟมิบมา พ่อมา <laughs> คนจรส่วนใหญ่ก็ต้องการครอบครัวแหละ บางคนอาจจะเต็มใจมาเป็นแบบนี้
ทำไมคนเราต้องออกมาอยู่ข้างนอกด้วย
บางคนอาจจะมาด้วยความจำเป็น แต่ทุกๆคนล้วนมีจิตใจล้วนมีความรู้สึก คนเราอยู่คนเดียวได้นะ เอาตัวรอดคนเดียวได้ แต่คงไม่ตลอดไป ยังไงก็ต้องได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ดี ที่คิดว่าเป็นข้อดีของการเป็นคนไร้บ้านอย่างนี้ ก็คือการได้เห็นตะวันขึ้นและตกดินในทุกๆวัน